พี่โจ้คะถ้าให้เลือกน้ำปลาในโรงงานที่ชอบที่สุดพี่โจ้จะเลือกอะไรคะระหว่างหอยนางรมทองกับฉลากแดงค่ะ
หอยนางรมทองฮะ
หอยนางรมทองกับหอยนางรมไลท์ค่ะ
ก็หอยนางรมทองอยู่นะ
หอยนางรมทองกับซีเล็คเต็ด
หอยนางรมทองอยู่นะ
หอยนางรมทองกับวีแกน
ก็หอยนางรมทองอยู่ครับ
ทำไมถึงเลือกหอยนางรมทองคะ
คือมันมันก็จะมีความรู้สึกว่ามันยังยึดอยู่กับไอตัวน้ำปลาแบบสูตรดั้งเดิม เมื่อก่อนเรานึกถึงเวลาเรากินไข่ต้มคลุกข้าวร้อนๆอะไรเงี้ยคือน้ำปลาตัวหอยนางรมทองเนี่ยมันเป็นน้ำปลาที่เป็น original น้ำปลาจริงๆหมักดั้งเดิมวิธีการดั้งเดิมกลิ่นก็จะดั้งเดิมรสชาติก็ดั้งเดิมก็จะเค็มๆอมหวานหน่อยๆอะไรเงี้ยอย่างเช่นเวลาเรากินข้าวต้มนะข้าวต้มเครื่องเงี้ยก็ใส่น้ำปลาตราหอยนางรมลงไปเนี่ยโอ้โหกลิ่นน้ำปลามันจะขึ้นมาหอมมากอะไรเงี้ยมันจะต่างกับตัว light หรือตัว selected นะอันนี้เนี่ยคนชนิดกันตัว light ก็จะเป็นปรุงอาหารที่แบบดูแลเพื่อสุขภาพ อาจจะไม่ต้องเน้นเรื่องของรสชาติขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็ยังอร่อยอยู่หรือ selected ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบทานง่ายเด็กๆชอบมีความอมหวานอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังยึดติดอยู่กับตัวทองเนี่ยแหละความคุ้นชินมากกว่า